กราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับ Live ยี่สิบสอง Auto นะฮะกับแคมเปญการแจกโค้ดรับโดนัทฟรีนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Into the Fate Snowy นะฮะจากค่าย Live ยี่สิบสอง นะครับผมและผมจะมาแจกโค้ดทั้งหมด สิบสอง ตัวนะฮะเตรียมตัวจดกันไว้ให้ดีเลยนะครับผมงั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะกับโค้ดตัวแรก ตัว A ครับผม ตัว A นะฮะและตัวที่สองมาเลยฮะ ตัว P ครับผม ตัว P นะครับผมจะแจกไปเรื่อยๆนะฮะถ้าใครอยากได้โค้ดทั้งหมดนะฮะก็ต้องดูจนจบเลยนะครับผมงั้นมาเลยฮะกับตัวที่สามตัว H ฮะตัว H ฮ่องกงนะครับผมโอเคฮะงั้นมาฮะตัวที่สี่ ตัว B ครับผม ตัว B นะฮะ และตัวที่ห้าครับ เลขสามครับผม เลขสามนะฮะ และตัวที่หก เลขศูนย์ครับผม และตัวที่เจ็ดเลยฮะ เลขหกครับผม เลขหกนะฮะ และตัวที่แปดฮะ ตัว L ครับผมโอเคฮะตอนนี้เราได้มาทั้งหมดแปดตัวแล้วนะครับผมเหลือแค่สี่ตัวเท่านั้นนะฮะสี่ตัวสุดท้ายแล้วนะฮะเตรียมตัวรับไว้ให้ดีเลยนะฮะ โอเคฮะงั้นมาเลยฮะกับตัวที่เก้า ตัว E ครับผม ตัว E นะฮะ และตัวที่สิบฮะ ตัว D ครับผม ตัว D นะฮะนี่แจกรัวๆแบบไม่หยุดเลยนะฮะ และเหลือแค่สองตัวสุดท้ายเท่านั้นนะฮะอดใจรอไว้นะฮะ และตัวที่สิบเอ็ด ตัว B ครับผม ตัว B นะฮะ และตัวสุดท้ายแล้วนะฮะตอนนี้เราเดินทางมาถึงโค้ดตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมกับตัวที่สิบสองฮะ ตัวที่สิบสอง เลขสี่ครับผมและตอนนี้ Wonderful ฮะขึ้นมาถึงเท่าไหร่ครับเนี่ย มาแล้วนะฮะมาเรื่อยๆเลยนะฮะ ไหลๆยาวๆเลยนะฮะกับ Into the Fate Snowy นะฮะถ้างั้นอย่ารอช้าฮะไปกรอกโค้ดกันเลยดีกว่าวิธีการใช้โค้ดนะครับผมเราก็ไปที่ปุ่มด้านล่างขวามือนะฮะกดรับโดนัทฟรีนะครับผมจากนั้นก็กรอกโค้ดที่ผมเพิ่งให้ไปเมื่อตะกี้นี่เลยนะฮะและต้องใส่ขีดในโค้ดทุกๆสี่ตัวด้วยนะครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ